สวัสดีท่านผู้ชมสมาชิกยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ เราจะมาตามกันต่อสำหรับสูตร หลักหน่วยแรกแบบสามตัวสูตรนี้ครับเข้ามา ต่อเนื่อง สิบแปดงวดติดนะครับ คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ผลออก แปด เจ็ดนะครับ สำหรับสูตรนี้ครับเป็นสูตร หลักหน่วยแรกแบบ สามตัวและยาวครับ เป็นสูตรที่ยังแม่นอยู่นะครับยังมาอยู่ที่หลักหน่วยแรกนะครับ ผลออกแปด เจ็ดนะครับ เลขที่มาหลักหน่วยแรกคือเลขเจ็ด เข้าตัวที่สามนะครับสูตรนี้ผ่านนะครับ วันนี้จะเป็นงวดที่สิบเก้าครับที่เราจะมาตามกันต่อสำหรับสูตรหน่วยแรกระยะยาวนะครับ ส่วน สูตรเทียบชนหน่วยแรก นะครับ งวดที่แล้ว ห้าสูตรชนเจ็ดนะครับ ใครรอใบนี้ผมลงไว้ให้แล้วนะครับสามารถที่ย้อนไปดูกันได้จะมีอยู่ในคลิปก่อนนั้น นะครับสูตรเทียบชนหน่วยแรกนะครับแบบห้าสูตรนะครับ อันนี้คือจะเป็นแบบสามตัวครับอันนี้คือสูตรระยะยาวครับที่ผมจะมาคิดให้ดูในคลิปนี้ นะครับ เป็นสูตรเดิมนะที่ยังเข้าดีนะครับเป็นคนละสูตรกันนะครับ สูตรนี้ดิน สามตัวที่หลักหน่วยครับ สถิติงวดแรกครับที่สูตรนี้เริ่มเดินคืองวดที่ออก เก้าสี่ครับงวดแรกครับสูตรนี้ได้สี่ห้าหนึ่งเด่นที่หน่วยแรกนะครับออกเก้าสี่ งวดต่อมางวดที่สองครับดินเจ็ดแปดสี่ออกสามเจ็ด ต่อมางวดที่สามครับสูตรนี้ได้แปดเก้าห้าดินหน่วยแรกครับออกห้าเก้า งวดที่สี่ครับดินเก้าศูนย์หก ดินที่หน่วยแรกครับออกศูนย์ศูนย์งวดที่ห้าครับได้ห้าหกสอง ผลออกสามสองครับงวดที่หกครับงวดนั้นดินหนึ่งสองแปดออกสามแปด งวดที่เจ็ดดินศูนย์หนึ่งเจ็ดออกหกหนึ่งงวดที่แปดได้สี่ห้าหนึ่งออกสองหนึ่งครับงวดที่เก้าครับได้ศูนย์หนึ่งเจ็ดออกห้าหนึ่งงวดที่สิบได้สามสี่ศูนย์ออกสองสามงวดที่สิบเอ็ดได้สี่ห้าหนึ่งออกห้าหนึ่ง เป็นสูตรหลักหน่วยล่าง ที่มาได้ถึงสองตัวนะครับ งวดที่สิบสอง ดินศูนย์หนึ่งเจ็ดผลออกห้าศูนย์ครับ งวดที่สิบสามครับดินเจ็ดแปดสี่ผลออกห้าสี่ ต่อมางวดที่สิบสี่ดินหนึ่งสองแปดผลออกสามสอง งวดที่สิบห้าครับดินห้าหกสองผลออกสามหก งวดที่สิบหก ดินที่หนึ่ง สี่ห้าออกแปดห้างวดที่สิบเจ็ด ดินห้าหกสองผลออกศูนย์หก งวดที่สิบแปดที่ผ่านมาครับ ผลออก แปดเจ็ด สูตรนี้ทำได้ศูนย์ หนึ่ง เจ็ดทีนี้หน่วยล่างครับ ซึ่งงวดที่แล้ว หน่วยแรกนะครับที่ผมสรุปให้ไป อ่าดินเจ็ดนะครับ สูตรนี้จะเป็นแบบสามตัวครับ เด่นที่หน่วยล่างก็ยังเข้าดีนะครับเลขที่มาคือเลขเจ็ดหมายจะมาเราหน่วยล่างครับสูตรนี้ เดินมาต่อเนื่องสิบแปดงวดติดยังไม่พลาดเลยครับ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สิบเก้าครับ ก็จะตามต่อมาดูนะครับ ท่านผู้ชมที่เข้าใหม่มาลองคำนวณ ย้อนหลังเทียบดูครับ ดูว่าสูตรนี้เดินมาต่อเนื่องจริงหรือเปล่านะครับ ผมจะคำนวณ ย้อนให้ดู ตั้งแต่งวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับก็จะเริ่มคำนวณตั้งแต่ในงวดที่ออกสองแปดครับ ถ้าจะสองแปดผลออกเก้าสี่นะครับอันนี้จะเป็นงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับ ท่านผู้ชมที่เข้าใหม่มาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดใช้หลักสิบบนบวกกับหลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักสิบ ครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักสิบ ครั้งที่สองบวกกับหลักร้อยครั้งที่สามบวกกันสี่ครั้งครับ แล้วก็บวกด้วยเจ็ดคงที่อีกครั้งมาลองบวกดูครับหกบวกสาม เป็นเก้า เก้าบวกสาม สิบสอง สิบสองบวกหนึ่ง นี่คือหลักสิบครั้งที่สองนะครับ ใช้หลัก ร้อยครั้งที่สามบวกกันสี่ครั้งหกคูณสี่ หกสี่ยี่สิบสี่ เป็นสี่แล้วก็นำบวกด้วยเจ็ดคงที่อีกครั้งครับ อันนี้คือสูตรเวแรกระยะยาวครับ ส่วนนี้จะเป็นวิธีคิดนะครับมาลองบวกเทียบดูครับ หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสามสิบสองบวกหนึ่งสิบสาม สิบสาม สิบเจ็ดบวกเจ็ดยี่สิบสี่ เด่นตัวแรกที่ได้เลขสี่ทีนี้บวกไปหนึ่งแต้มตัวที่สองที่ได้เลขห้าครับต่อมา เลขเด่นตัวที่สาม นำ ไปบวกเพิ่มอีก หกแต้มครับ เป็นหนึ่งนี่คือเลขเด่นตัวที่สามได้เลขหนึ่ง งวดแรกคำนวณออกมาได้สี่ห้าหนึ่ง เด่นที่หน่วยล่างครับผลออกเก้าสี่ ส่วนในที่ก็จะเป็นศูนย์นะครับ เลขที่มาคือเลขสี่ครับ อันนี้จะเป็นสี่ทิ้งวันแรกที่ศูนย์เริ่มเดิน ต่อมาดูงวดที่สองครับ งวดที่สอง มาที่ตัวแรกครับ ผลที่ออกงวดที่สองคือสามเจ็ดนำเลขที่ออกไปงวดนี้มาตั้งคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดใช้หลักสิบบนบวกกับหลักร้อยครั้งที่หนึ่งครับบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักสิบครั้งที่สองบวกกับหลักร้อยครั้งที่สามบวกกันสี่ครั้งครับบวกด้วยเจ็ดคงที่ หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปดครับแปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกเจ็ดคงที่เป็นสิบเจ็ดฉะนั้นตัวแรกที่ได้คือเจ็ดบวกที่หนึ่งเป็นแปดตัวที่สามบวกที่หกแต้ม เป็นสี่ครับทีที่เจ็ดแปดสี่ผลออกสามเจ็ด นี่คือสูตรหน่วยล่างและยาวครับ งวดต่อมาดูงวดที่สามครับ งวดที่สามงวดนั้นครับสำหรับสูตรนี้ทำได้แปดเก้าห้าครับผลออก ห้าเก้าครับ เป็นสูตรที่มาถึงสองตัวเลยครับนอกจากมาหน่วยล่างแล้วก็มีมาที่หลักสิบล่างอีกนะครับ วิธีคิด นำหลักสิบบนบวกกับหลักร้อย ครั้งหนึ่งครับบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักสิบครั้งที่สองบวกกับหลักร้อยครั้งที่สามบวกกันสี่ครั้งแล้วก็บวกด้วยเจ็ดคงที่ครับ มาลองบวกเทียบดูครับ หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบแปด บวกกันได้แปด เก้า ห้านี่คือผลลัพธ์ที่ได้ในงวดที่สามครับผลออกห้าเก้าครับ เลขเด่นที่มาหน่วยล่างคือเลขเก้านะครับ ต่อมาดูงวดที่สิบเจ็ดครับงวดที่สิบแปดมาลองคำนวณเทียบดูครับ งวดที่สิบเจ็ดงวดนั้นครับสูตรนี้ทำได้ห้าหกสองผลออกศูนย์หกนะครับ นำเลขที่ออกไปงวดนี้มาตั้งคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดนำหลักสิบบนบวกกับหลักร้อยครั้งที่หนึ่งหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกันหนึ่งครั้งครับบวกกับหลักสิบครั้งที่สองบวกกับหลักร้อยครั้งที่สามบวกกันสี่ครั้งสี่ สี่ สิบหก บวกด้วยเจ็ดคงที่ครั้งครับ สองบวกสี่เป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าสิบสอง สิบแปด ยี่สิบห้าครับ บวกกันได้ตัวแรกเลขห้าบวกไปหนึ่งเป็นหก หกบวกไปหกแต้มเป็นสอง ผลออกศูนย์หกครับ งวดที่สิบเจ็ดคำนวณได้ห้าหกสองเด่นที่หน่วยแรกครับเลขที่มาหลักหน่วยคือเลขหกนะครับ ต่อมาดูงวดที่ผ่านมาครับ อย่างที่ผมคำนวณไว้ไปสูตรนี้ครับเด่นที่ศูนย์หนึ่งเจ็ดผลออกแปดเจ็ดก็ยังมีมาที่หลักหน่วยแรกสำหรับสูตรนี้ครับเป็นสูตรระยะยาวที่ไม่พลาดเลยครับ ท่านผู้ชมที่เข้าใหม่ก็มาลองคำนวณเทียบดูครับนำเลขออกไปงวดนี้มาตั้งคำนวณดูครับ สูตรนี้ใช้หลักสิบบนบวกกับหลักร้อยครั้งที่หนึ่งครับบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักสิบครั้งที่สองครับบวกกับหลักร้อยครั้งที่สาม บวกกันสี่ครั้งครับนำไปบวกด้วยเจ็ดคงที่ครับ แปดบวกแปดสิบหกบวกสองสิบแปดบวกหนึ่งสิบเก้า บวกสี่ยี่สิบสาม บวกเจ็ดเป็นสามสิบฉะนั้นตัวแรกที่ได้เลขศูนย์ครับทีนี้บวกเป็นหนึ่งแต้มครับตัวที่สามบวกไปอีก หกแต้ม ตัวที่สามที่ได้คือเลขเจ็ด ผลลัพธ์ที่ได้ในงวดที่สิบแปดที่ผ่านมาดินที่ศูนย์หนึ่งเจ็ดผลออกแปดเจ็ด นะครับเลขที่มาหลักหน่วยล่างคือเลขดินเจ็ดมาที่หลักหน่วยครับ ก็เป็นสูตรหลักหน่วยล่างที่ยังแม่นอยู่นะครับฉะนั้นเราก็จะมาตามมาต่อสำหรับสูตรหน่วยล่าง ระยะยาว สูตรนี้ดินสามตัวครับ วิธีคิด ใช้ตำแหน่งหลักสิบบนบวกกับหลักร้อยครั้งที่หนึ่งครับบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักสิบครั้งที่สองครับบวกกับหลักร้อยครั้งที่สามคูณสี่เก้าสี่สามสิบหก บวกด้วยเลขคงที่คือเจ็ด หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกเป็นสิบ บวกเจ็ดคงที่เป็นสิบเจ็ดตัวแรกที่ได้คือเลขเจ็ดบวกไปหนึ่งเป็นแปดทีนี้บวกไปหกแต้มเป็นสี่ ในงวดนี้ครับเลขดินเวลาที่ทำได้ดินที่เจ็ดแปดสี่ งวดเก่าครับดินสูหนึ่งเจ็ดออกแปดเจ็ด เป็นสูตรเดียวกับงวดที่ผ่านมาครับอันนี้ผมมาคำนวณใหม่ให้ดูนะครับ อ่านี่คืองวดใหม่ครับดินเจ็ดแปดสี่ที่หลักหน่วยล่างครับ สถิติงวดนี้เป็นงวดที่สิบเก้าครับ สูตรที่เดินมาแล้วสิบแปดงวดติดนะครับงวดที่สิบเก้างวดนี้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาครับ สูตรนี้ ดินที่หน่วยล่างครับทำได้แปดเจ็ดสี่ งวดนี้เป็นงวดที่สิบเก้าครับ ดินที่เจ็ดแปดสี่นะครับ ทางเลขล่างสูตรนี้ครับงวดที่ผ่านมาครับมาถึงสองตัวเลยครับดิ่งเจ็ดแปดเก้าศูนย์ครับผลออกแปดเจ็ดในงวดนี้ครับคาดว่าน่าจะมีมาหนึ่งตัวครับถ้าสูตรนี้ไม่หลุดนะครับ งวดนี้ดิ่งที่สอง สาม สี่ ห้าครับถ้าเรามาเทียบกับ สูตรนี้ครับเป็นสูตรหน่วยแรกครับดิ่งเจ็ด แปด สี่สำหรับสูตรทางเลขล่างสูตรนี้ชอบมาที่หลักหน่วยแรกครับ ซึ่งมี งวดที่สูตรนี้หลุดไปคืองวดที่ออกแปดห้าครับ ก็หลุดไปงวดนี้นะครับก็กลับมาเดินต่อสองงวดติดเลยครับมาที่หลักหน่วยล่างครับ สองงวดที่สูตรกลับมาเดินต่อเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับช้างงวดนี้ครับ เลขดิ่นสี่เลขนี้คาดว่าน่าจะมาที่หน่วยล่างครับดิ่นที่สอง สาม สี่ ห้าครับถ้าเรามาเทียบกับสูตรหน่วยล่างในยาวสูตรนี้ที่เราคำนวณออกมาได้เนาะดิ่นเจ็ด แปด สี่ซึ่งจะชนดิ่นที่เลขสี่คือเลขนี้ครับที่น่าสนใจ นะครับ อันนี้ท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาครับนี่คือแนวทางนะครับดิ่นล่างงวดนี้นะครับ คลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ